สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับช่องอมรเดชพาเพลินพี่น้องมาครับผม กินข้าวแลงนำกันครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มซุปกีบงัว ต้มซุปกีบงัวนะครับผม หรือว่าต้มตีนงัวนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง อุ้ย เปื่อยๆ เลยพี่น้องนะ เบิ่งครับ เปื่อยๆ ก็ได้ตำบักถั่ว มาครับพี่น้องมา น้ำซุปอมรเดชเอาวางพี่นะครับผม <laughs> นะครับเนาะ โอเคนะครับผม เอาไว้ใกล้ๆ นี่แหละนะครับ เอ้ย มาพี่น้องมา เอาหลายใหญ่ห้างกินข้าวกัน กินข้าวแลงครับพี่น้อง ซดน้ำกันพี่น้อง ซิมน้ำซุปมันกัน โอ้ย ลองคอดีแต่เนาะ สมดีขนาด โอ้ย ตำส้มบักหุ่ง เอ้ย ตำส้มบักถั่วพี่น้อง <laughs> ไปครับผม ซิมครับ ขอค่ะ ผมมีดมาซอยพี่น้อง เบิ่งครับ อุ้ย เปื่อยหลายพี่น้อง โอ้ย มือหยิบออกกินได้เลยพี่น้อง อ๋อ จ้ำน้ำตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ เปื่อยๆ นี่ก็เข้าท่าด้วยพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่ว โอ้ เข้าท่าเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เปื่อย โอ้ย วางมีดลงซื่อขาดปัดเลยพี่น้องเอ้ย บักเลยเลยพี่น้อง จ้ำกับน้ำตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย ครับ ไปครับ มา มาพี่น้องมา ขอฮะ โอ้ เปื่อยนุ่มนะพี่น้อง เนี่ยเขาละลายในปากเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ จ้ำน้ำมาพี่น้อง โอ้ ขอทานพี่น้อง โอ้ย คักครับพี่น้องเอ้ย โอ้ คักพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตำบักถั่วคุยอยู่เลยพี่น้อง โอ้ย คันต้มเปื่อยๆ แล้วมันก็กินง่ายตัวละพี่น้องเนาะ เบิ่งครับ อันบ่ใหญ่เลยแม่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง <laughs> แหนเลยครับ นะครับ เด้อ ปวด เอ้ย คักครับพี่น้อง <laughs> ไอห่วยๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เอ็นแก้วครับผม เอ็นแก้วนะครับ นี่ครับ จ้ำกับน้ำตำบักถั่วเลยพี่น้อง ไปครับ สุดแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย ได้มาสองกีบนี่ไงครับพี่น้อง คักขนาดพี่น้องเอ้ย เฉือนออกก่อนนะ ไปพี่น้องไป ตำบักถั่ว เข้ากันเป็นยังพี่น้อง คันว่าขึ้นอยากแซ่บรสครับ เชื่ออมรเดชนะผม กินยังก็แซ่บ คันเฮาขึ้นอยากแล้วก็เจริญอาหารพี่น้องเอ้ย เอา เปื่อยๆเลยพี่น้อง อ๋อ ดูดู เบิ่งเนี่ยครับ พี่น้อง เปื่อยคักเปื่อยแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คำใหญ่บ่ ซอยจังหน่อยก่อน ไปพี่น้อง ละลายลึดเลยพี่น้องเอ้ย ละลายในปากเลยพี่น้อง ป๊าด แซ่บ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักถั่ว ไปครับ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับพี่น้องเอ้ย ต้มเปื่อยๆ จังซี่พี่น้อง เดี๋ยวซ้อนมาซดเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ ตำถั่ว ไปครับ ปาด โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง โอ้โห แซ่บพี่น้อง <laughs> ป๊าด ข้าวกระติบหนึ่ง สองวะ ตำบักถั่ว โอ้ แซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี ตำบักถั่วก็แซ่บ อ๋อ สุดยอดเลยพี่น้อง หมดแล้วครับผม ตีนนี่ไงอยู่นี่ครับพี่น้อง เบิดเกลี้ยงเลยครับผมน้อง เบิ่ง เหลืออีกอันหนึ่ง <laughs> โอ้ คักอยู่พี่น้อง เนาะ นะครับผม เอาบ่เบิดเอาพี่น้องนะ กินบ่เบิดนะครับผม หลายเติบนะพี่น้องนะ โอ้ สองกีบนี่บ่ธรรมดานะครับ แต่กินเบิดนี่สุดยอดแน่นะครับ เนาะ กินซ้ำอิ่มนะครับพี่น้อง กินซ้ำอิ่มเนาะ นะครับผม มื้อนี้นะครับ ต้มซุปกีบวัวเนาะ แล้วก็ได้ตำบักถั่วนะครับ กรอบๆ แซ่บๆ นะครับผม รสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ เอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องครับเนาะ ก็ฝากช่วงท้ายนี้นะครับผมเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมเนาะ ครับ ก็อมรเดชขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ก็ฝากกดติดตามช่องอมรเดชพาเพลินนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด โอ้ย คักอีหลี